วันนี้ผมเจอเรื่องเซ็งสุดๆ รถติดเป็นชั่วโมง แถมยังโดนเจ้านายดุอีก คิดในใจ ทำไมชีวิตมันซวยขนาดนี้ เดินคอตกกลับบ้าน เจอคุณลุงขายกล้วยทอดหน้าปากซอย แกทัก หน้าตาไม่ค่อยดีเลยหนุ่ม เป็นอะไรมา ผมระบายให้แกฟังหมด แกยิ้มแล้วบอกว่า รถติดก็ถือว่าได้พักผ่อน เจ้านายดุก็ดี จะได้ปรับปรุงตัวเอง กล้วยทอดไหม สักหน่อยแก้เซ็ง ผมซื้อกล้วยทอดมากิน รสชาติหวานหวานมันๆ ทำให้ผมคิดได้ว่า จริงๆ แล้วทุกเรื่องมันมีสองด้านเสมอ รถติดอาจจะเสียเวลา แต่ก็ได้พักผ่อน เจ้านายดุอาจจะทำให้เสียใจ แต่ก็ทำให้เราเก่งขึ้น คุณลุงแกบอกว่า ทุกข์มันก็เหมือนเงา ยิ่งหนีก็ยิ่งตาม เปลี่ยนมุมมอง หันหน้าสู้แสง เงาก็หายไปเอง แค่เปลี่ยนมุมมอง ทุกข์ก็หายได้ ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะ ลองดูนะครับ